มากๆนะครับนะที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับทีมงานของน้องเอรักแท้
ครับ
ช่วงนี้
คนสุดท้ายครับแต่ไม่ท้ายสุดในโชว์วันนี้
พบกับศิลปินที่ท่านรอคอย
ครับผม
นะครับ ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับพระเอกไอ้หนุ่มลูกทุ่ง กุ้ง สุธิราชวงศ์เทวันปรบมือดังสักครั้งครับ
วงเทวันครับ นี่กรีดให้เราเหรอ เดี๋ยวก่อนเรายืนมา
ผม ขอโทษไม่ต้องกรีดให้โอขนาดนั้น
ไม่ใช่
ฮะ
เราถอยก่อนยืนมาครึ่งชั่วโมงยังไม่เคยได้ใครกรีดสักคน
ไม่ ต้องกรีดให้โอขนาดนั้น ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะ
ไปเดินกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้า
ปรบมือพี่กุ้งครับ
นเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำโลก แก้มตาสาว ก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเรานี้อ่อนแอ
พี่กุ้งรับรางวัลด้านซ้ายครับ
มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย
ขอบพระคุณครับ
เกิดแต่คนเปรียบหน้ามนจนร้องไห้ กลับมาเถิดสามไว้ ขอดวงใจ
แหมมีจุ๊บด้วย
เถิดนะ ไอ้หนุ่มเมืองกรุงเมื่อไอ้นุ่งมาหลอกแต่พี่มันนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนราคา กลับมาเถิดการดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น
ขอบคุณครับ
โอ้แม่ เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจ เจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ แต่ง
ขอบคุณครับ
ขอเสียงสาวๆหน้าตาดีหน่อยแล้ว
พี่กุ้งพูดอย่างนี้ก็กรี๊ดกันตายเลย
ไอ้หนุ่มเมืองกรุง ไอ้นุ่งมาหลอกแต่พี่มันนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนราคา กลับมาเถิดการดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่ เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจ เจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ แต่ง
อันนี้แฟนคลับบ้านสีชมพู
ปรบมือดังให้กับพี่กุ้งสักครั้งครับ
ขอบคุณครับ ทีนี้ดังๆขอให้ถูกหวย ฝันกันบ้างหรือยังว่าจะออกอะไร วันนี้ขอกราบสวัสดีนะครับแฟนๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ที่มาร่วมเป็นเกียรตินะครับให้กับ คุณหนูรักแท้น้องเอนะครับวันนี้ผมเองก็มีโอกาสได้มา ร่วมงานวันนี้นะครับก็ยินดีกับน้องเอด้วยนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่มีแฟนๆให้การต้อนรับชื่นชอบนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันไหว้ครูของน้องด้วยนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมบุญกับน้องด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณแฟนๆวันนี้ทุกคนเลยนะครับไหนมีแฟนกุ้งมาบ้างไหมเนี่ย ฟังผลงานเพลงนี้เลยแล้วกันขอมอบให้กับแฟนๆทุกคนขอบคุณนะครับ
ฟังต่อครับ
ถ้ามนคนดี เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจ ของพี่ หยุดงงทันทีดังถูกผีเข้าสิงกาย ก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหมหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันตรึง เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เธอ ใจลอยคอยเธอ ทั้งเช้าเย็น อยากเจอหน้าเธอเหลือเกินวันใดที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้า แต่รอ เกิดเป็นรักครั้งแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหม ละหนอ ก่อไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรัก จนงมงายเธอมีมนตราเรียนวิชา มาหรือเปล่าทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพรายปล่อยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาช่วยคลายฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาสมน คนดี ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสำหรับครับผมรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ พี่กุ้งนะครับ
ขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหม ละนอ ก่อไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรัก จนงมงายเธอมีมนตราเรียนวิชา มาหรือ เปล่าทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพรายปล่อยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาช่วยคลายฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาสมน คนดี ขออนุญาตนะครับ
เอาแต่ดอกไม้เขาได้อย่าขโมยตังค์พี่กุ้งเอาไว้ล่ะ
ขอบคุณนะครับขออนุญาตไปขอบคุณช่อดอกไม้ด้วย เอาปรบมือ
ปรบมือให้กับพี่กุ้งสักครั้งครับ
จริงๆแล้ววันนี้ รายการกุ้งออนแอร์อยู่ทางช่อง Workpoint รายการ ร้องข้ามกำแพง ตอนนี้กำลัง on air อยู่อยากดูอยู่เหมือนกันแต่ว่าต้องขึ้นมาร้องเพลงก่อนครับก็วันนี้ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจน้องเอนะครับแล้วก็ที่มาให้กำลังใจกุ้งด้วยนะครับขอบคุณมากฝากงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ฝากบนเวทีเขาเลย
ครับผม
วันที่2พฤศจิกายนนี้พบกันที่วัดบัวขวัญ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับก็เป็นคอนเสิร์ตวงดนตรีสดพร้อม
ครับผม
ครับ
กับทีมงานลิเกกุ้งสุธิราชวิยดาจิ้งหรีดขาววงเทวันฝากกับแฟนๆทุกคนเอาไว้ด้วยอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยละกันนะครับ
ตรงเดอะมอลล์งามวงวานนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับผมไปเป็นกำลังใจ
ครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดฝากไว้
ครับ
วันที่2เช่นกันครับวันที่2พฤศจิกายนนี้งานกฐินแห่งวัดที่ควรเงิน
ครับ
อ๋อครับ
นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะร่วมงานกฐินสำหรับวันนี้ก็วันที่2พฤศจิกายนเช่นกัน
ครับ
พอมาทอดกฐินที่นี่เสร็จแล้วไปดูพี่กุ้งต่อ
นะครับ
โอ้
ใช่
ที่วัดบัวขวัญนะครับนะ
ยินดีเลย
ครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะมีนักร้องเดี๋ยวมีศิลปินลิเกที่จะมาแสดงให้แฟนๆได้ชมกันนะครับฟังผลงานเพลงนี้เพลงใหม่ล่าสุดฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ฝากคำรั ไปให้เธอเก็บไว
ปรบมือดังๆสักครั้งค้รับ
เป็นสัญญาหัวใจของชาย คนหนึ่ง ให้ด้วยความตั้งใจที่ซาบที่ซึ้ง ทั้งความในใจ มอบไว้ให้ แก่ กัน กลั่นจากหัวใจให้เธอได้รู้ ว่ารักเพียงโฉบตรู่และยัง คงมั่น หากเดือนวันพันปีไม่มีแปรผัน ย้ำถึงคำประพันธ์คำนั้นไม่ เสื่อมคลาย คำว่ารักว่ารัก รักผูกมันผูกพัน ไม่มีวันจะแน่ นาย
ขอบคุณครับ
รักคำนี้เท่านั้น มันน่าติดตรึงซึ้งใจ อยู่จะอยู่นานไปจนโลกสลาย หากรักกันไม่ว่าวันไหน ก็จะพรากรักไป ไม่ได้ หากหัวใจของฉันรักเธอเรื่อยไป ถึงวันตัวตายเชื่อไหมรักอยู่คู่ ฟ้า คำว่ารักว่ารัก รักผูกพันผูกพัน ไม่มีวันจะแน่ นาย รักคำนี้เท่านั้น มันน่าติดตรึงซึ้งใจ อยู่จะอยู่นานไปจนโลกสลาย หากรักกันไม่ว่าวันไหน ก็จะพรากรักไป ไม่ได้ หากหัวใจของฉันรักเธอเรื่อยไป ถึงวันตัวตายเชื่อไหมรักอยู่คู่ฟ้า
ขอเสียงปรบมือดังสักครั้งครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับก็วันนี้ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ร่วมบุญกับน้องเอรักแท้
ครับ
นะครับวันนี้โอ้โหมีแต่พระเอกหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคณะนี้นะ
พี่กุ้งอย่าพูดแบบนี้เลย
ทำไมครับ
โอ้กับพี่นิดยืนตั้งนานแล้วไม่มีใครกรี๊ดเลย พอประกาศชื่อพี่กุ้งแค่นั้นโอ้โหสนั่นวัดไปหมด
ยินดีครับวันนี้ดีใจที่มาร่วมแสดงความยินดีนะครับมาร่วมงานไหว้ครูของน้องเอนะครับก็ขอให้แฟนๆ ชื่นชอบแล้วก็ติดตามน้องเอแล้วก็พระเอกในคณะทุกคนนะครับพี่เอกด้วยนะครับอีกหลายๆคนเลยนะครับวันนี้ มากันเยอะมากกุ้งเอกก็ขอ
เดี๋ยว
เรียกนะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆช้าๆนะครับ
เรียกเพราะว่าเดี๋ยวเวลาความสนุกยังรออีกเพียบเพราะพระเอกลิเกเต็มเลยหลังเวทีเตรียมจะออกมาแสดงให้แฟนๆได้ชมกันแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนร่ำรวย
ครับ
โชคดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยกันทุกคนแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
เสียงปรบมือครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่กุ้งครับขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลย
ก็สร้างความสนุกสนานแล้วก็สีสันความบันเทิงด้านหน้าเวทีไปช่วงหนึ่งแล้วสำหรับมินิคอนเสิร์ตอยากชมลิเกหรือยังครับ
นะ ครับผม นะ ครับ